ครับผม สำหรับ พี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ ฝาครอบของมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ถามมาว่าเอาออกมาแล้วปรากฏว่าเอาใส่กลับไม่ได้นะครับ รู้สึกว่า <coughs> มัน <coughs> ติดโน่นติดนี่เอาเข้าไม่ได้มันเอาเข้ายังไงนะมันมีวิธีเอาเข้าแบบไหนยังไงนะครับ ปกติก็เอาออกมาก็เอาเข้าไปตามปกติ แต่มันจะรู้สึก ยากเท่านั้นเองครับ ถ้าเราไม่เคยเอาออกหรือไม่เคยทำบ่อยๆ แล้วก็จะคิดว่ามันเข้าไม่ได้นะครับ แต่ความจริงมันเข้าได้นะครับ แต่ถ้าเรา เอาออกมาแล้วเอากลับเข้าไป ตามปกตินะครับ ไม่มีอะไรไปเทคนิคอะไรไปช่วยมันสักหน่อยนะครับ มันจะเข้ายากเลยนะครับ มันจะติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดนี่แบบเอา เข้ายากเลยครับ สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามา อาจจะไม่เคย ก็เลยคิดว่ามันเข้าไม่ได้เลยประมาณนี้ครับเพราะว่ามันติด นะครับทีนี้ผมก็จะมาออกให้ดูนะครับว่าที่ถามเข้ามานะครับว่า เอาออกมาแล้วเอาออกมาเพื่อจะมาตรวจเช็คดู จำพวกเฟืองคอล่าหรือว่าเซ็นเซอร์ด้านในมันเป็นอะไรทำไมมันถึงติดขัดยังไงประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ออกมาแล้วนะครับกลับเข้าไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันติดยังไงมันก็ต้องติดอยู่แล้วครับ ถ้าเราไม่เคยทำเนี่ยเราจะ ท้อเลยครับว่า โอ้ย เข้าไม่ได้เลยเนี่ย พยายามทำตั้งครึ่งวันแล้วเข้าไม่ได้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็เกิดความท้อ แต่ถ้าที่เขาเคยเอาเข้าบ่อยๆและเขาก็จะมั่นใจว่ามันต้องเข้าได้ ยังไงมันก็ต้องเข้าได้ แต่ผมมีวิธีที่มันทำให้ไอตัวนี้ครับเข้าได้ง่ายด้วยนะครับผมจะพาไปดูนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ ตอนนี้เอาออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องถามมาอยู่2รายการเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ของมันอยู่ตรงไหนยังไง อาการมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับและอาการอีกอาการหนึ่งคือ <coughs> พี่น้องถามมาว่า เอาตัวฝาครอบตัวนี้ครับเข้าไปยังไงทำไมมันถึงเข้ายากเข้าเย็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามันเข้าไม่ยากมันเข้าได้นะครับอ้าว เอาออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้มันติดแล้วนะครับ เนี่ยติดแล้ว อ้าวเนี่ยครับ เราออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ทุกครั้งที่ผมลงคลิปตัวนี้ไปนะครับ ไม่ ได้บอกวิธีเอาใส่นะครับเพราะพี่น้องถอดมาแล้ว ถ้าเราไม่เคยจริงๆ มันใส่ยากจริงๆ เพราะว่า <coughs> พวกนี้มันเป็นแม่เหล็ก <laughs> ขอบของมันพวกนี้ครับมันเป็นแม่เหล็กพวกนี้ครับ มันจะติดซ้ายติดขวาติดหนึบติดหนับครับ เสร็จแล้วเราไม่เคยทำท้อเลยครับ อาการ <coughs> ของอาจจะพวกอินเวอร์เตอร์นี่นะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับพ่อบ้านให้ไปเช็คดูนะครับ <coughs> ถ้ามอเตอร์กุกกุกกักกักหรือว่าไม่ปล่อยน้ำเข้าถังเลย เสร็จแล้วก็ <coughs> ไม่ทำงานเลยนะครับ ให้สังเกตดูตัวนี้ให้ดีนะครับ อันนี้นะครับตัวเนี้ยครับ ตัวนี้ครับดูดีๆนะครับนี่ครับนี่ เราเคยอธิบายกันไปอยู่นะครับ อันนี้สำหรับพ่อบ้านลองไปทำตัวดูตัวนี้นะครับเนี่ยครับมันจะติดเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ <coughs> บางครั้งมันจะติดเนื่องจากว่าจระบีมันแห้งไอตัววงกลมเนี่ยครับมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมาสัมผัสกับไอตัวนี้ถ้า ถ้าด้านล่างเนี่ยครับมีหนูกัดอะไรมาค้างอยู่เฟืองตรงนี้ครับ ไอ้เฟืองตัวนี้จะลงไม่ได้นะครับหลังจากเฟืองตัวนี้มันลงมาไม่ได้ครับมันก็จะทำให้ไอ้ตัวนี้ครับ แม่เหล็กตัวนี้ครับไม่สัมผัสกับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับอันนี้ก็ มาบอกกล่าวกันอีกทีที่พี่น้องถามเข้ามาว่าเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับนะครับ ต้องไปตรวจสอบดูตัวนี้นะครับทำงานกุกกุกกักกักหรือว่าไม่ปล่อยน้ำเข้าถังเลยมันจะมาจากเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับสาเหตุมาจากบางทีเฟืองคอล่านี้แตกหรือว่าไอ้ตัวนี้มันไม่สัมผัสกันแม่เหล็กนี่ก็แตกได้เหมือนกันครับเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านทำให้แตกได้มาเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ก็สายไฟของเขานะครับเราก็จะไล่เช็คไป ตามรอยนะครับมันจะขึ้นไปตรงนี้ครับนะครับนี่ครับอันนี้ครับอันนี้เซ็นเซอร์ในมอเตอร์นะครับตรงนี้ครับเส้นนี้ครับ มันจะโผล่ออกมานี่เลยนะครับทีนี้เราต้องไปตรวจสอบตรงนี้ตัวนี้นะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าตอนเอาเข้านี่แหละครับเอาละครับ <coughs> ทีนี้มาถึงคำถามที่ถามเข้ามานะครับว่า ถ้าพี่น้องเอาออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เราจะเข้าประกับไปตามปกติเนี่ย ยังไงมันยากอยู่แล้วครับสำหรับถ้าเราไม่เคยนี่โอ้โหยากเย็นแสนเข็ญเลยนะครับทีนี้ถ้าผมจะเอาเข้าไปแบบนี้ครับ เคยเอาออกบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเข้ายากเลยนะครับอันนี้จะเข้าไปใหม่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เข้ายากแน่ครับ อ้าวนะครับ <coughs> เห็นไหมครับมันจะติดนะครับ มันจะติดมากเลยนะครับ เนี่ยครับแบบนี้เข้ายากเลยนะครับแบบนี้ครับเข้ายากยังไงก็ต้องเข้ายากทีนี้ผม <coughs> มีวิธีแบบบ้านๆนะครับมาทำให้ตัวนี้เข้าได้ง่าย พี่น้องลองไปทำดูนะครับเผื่อที่มันจะเป็นประโยชน์นะครับว่ามันเข้าง่ายจริงๆเข้าง่ายแบบไหนยังไงนะครับอันนี้เข้าไม่ได้แล้วนะครับติดเลย นี่ดึงออกมาก่อนนะครับ <coughs> นี่ครับ มันเข้าไม่ได้แล้วครับติด ยังไงก็ต้องติดนะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะให้มันเข้าง่ายๆนะครับ เราก็ต้องหาผ้ามา <laughs> เห็นไหมครับนี่ครับผ้าธรรมดาของเราเนี่ยนะครับเนี่ยเอาผ้า มาลองก่อนนะครับเอาผ้ามาลองตามขอบนี่ก่อนนะครับเนี่ยผ้า ลองแบบนี้เลยครับนี่ เนี่ยครับ เอามาลองแบบนี้เลยเนี่ยครับ ถ้าแบบนี้ มันจะเข้าง่ายนะครับเนี่ย เอาผ้ามาลองเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่เราก็เอาพันไว้ตรงนี้ก่อน เก็บไว้ตรงนี้ก่อนตรงมุมนี้ก่อนนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เราจะผ้าพันไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราผ้าพันไปแล้วปุ๊บเราก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ยัดเข้าไปเลยนะครับนะครับ แล้วที่มันจะเข้าง่ายเลยนะครับ เข้าไปแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ จากนั้นมาแล้วก็เอาผ้าออกครับนะครับ
น้ำใหม่เรียกใช้รถหน่วยบริการของเราได้เลยนะครับ นอกจากรถหน่วยบริการของเราจะให้บริการติดตั้งราง
เอาผ้าออกมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้ง่ายมากครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่ เอาตัวนี้ใส่แล้วนะครับรู้สึกว่ามันง่ายกว่านี้ก็ช่วยกันแนะนำด้วยนะครับเผื่อที่จะเป็นวิทยาทานกับพี่น้องพวกเราที่ทำมาหากินนะครับ เราก็จะได้บุญได้กุศลไปด้วยนะครับอันไหนดีทำให้พี่น้องเราได้ทำมาหากินนะครับเลี้ยงครอบครัวได้เราก็มาแนะนำกันตามมีตามเกิดนี่แหละครับอันนี้ผมก็ <coughs> เข้าง่ายจริงๆนะครับ <laughs> เห็นไหมครับอ้าวนี่ไกลๆหน่อยก็ได้ พี่น้องเห็นไหมครับ <coughs> ตัวนี้มันเข้าได้สบายเลย ดูอีกทีก็ได้นะครับจะให้พี่น้องดูนะครับว่า มันเข้าง่ายแบบไหนยังไงนะครับถอดออกมาก่อนนะครับ <coughs> เนี่ยครับถ้าเราเอาเข้าแบบนี้เลยนะครับมันเข้ายากมันติดแน่นะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือ ขมังเวทมาจากไหนก็ช่างนะครับเอาเข้ายากอยู่แล้วนะครับถ้าใส่แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเอาเข้าไปแบบนี้ครับ เนี่ยครับมันติดเลยครับ มันเข้ายากเลยครับมันติดโน่นติดนี่ บางครั้งจนเราเมื่อยล้าหมดเลยครับ <laughs> มันเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับทีนี้ลองมาเอาผ้าเนี่ยครับเราเอาผ้าเนี่ยครับไปพันพันรอบก่อนนะครับเนี่ยพันโดยรอบเราผ้าธรรมดาย้ายผ้าที่เป็นขนเป็นอันนี้ไปนะครับเราต้องเอาผ้าแบบนี้ครับ ที่ไม่มีขนอะไรไปพันมันก่อนนี่เข้ายากแบบนี้เข้ายากยังไงก็เข้ายาก เราจะมาดูอีกทีว่าทำแบบนี้เข้าง่ายไหมครับอ้าว ขนาดดึงยังออกยาก <laughs> เห็นครับ <coughs> ขนาดผมดึงยังออกยากเลย ทีนี้ มาดูอีกทีนะครับต้องหาผ้านะครับเนี่ยผ้า ธรรมดาเรานี่นะครับเนี่ยไปลองมาก่อนนะครับนี่ ไปลอง นี่นะครับ <coughs> เราผ้ารองมันไว้ก่อน เพราะป้องกัน <coughs> ไม่ให้แม่เหล็กมันไปดูดติดกัน อันนี้ง่ายมากนะครับทีนี้เราไปลองดูนะครับว่า มันง่ายยังไม่กี้หรือเปล่านะครับเราลองไปดูอีกทียังไงมันก็ง่ายกว่าที่เราไม่มีผ้ารองมันนะครับเราไปลองดูอีกทีนะครับอ้าว เห็นไหมครับ <laughs> อ้าวอันนี้ง่ายจริงๆนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค <coughs> แบบบ้านๆเลยนะครับเนี่ยครับ มันเข้าได้เข้าล็อกมันอย่างเร็วเลยนะครับเพราะว่า มันสู้ผ้าไม่ได้ <laughs> เห็นไหมครับเราเอาผ้าไปลองแม่เหล็กมันไว้ก่อนแล้วเราค่อยเอาตัวนี้ยัดเข้าไปปรากฏว่ามันเข้าได้จริงๆง่ายด้วยนะครับทีนี้เราก็ประกอบได้ตามสบายของเราเลย อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามที่ พี่น้องถามเข้ามาว่า ผมถอดออกไปทำความสะอาดแล้วเนี่ยทีนี้ผมเอาเข้าไม่ได้เลย ไม่รู้มันติดขัดตรงไหนยังไงนะครับ มันเข้ายังไงผมก็เลยมาแนะนำวิธีเอาเข้าเอาไอตัวฝาครอบอินเวอร์เตอร์เนี่ยเข้า ก่อนจะเอาเข้าจะต้องเอาผ้าเข้ารองมันก่อนนะครับ ผ้าเนี่ยครับเสร็จแล้วพอมันเข้าได้สนิทแล้วก็ค่อยๆลืบค่อยๆดึงผ้าออกมามันก็จะ ได้เลยนะครับอันนี้ครับ ผ้าแค่นี้มันก็สามารถช่วยเหลือเราได้ เพราะว่าเราเป็นคนฉลาด <laughs> เอาแล้วนะครับเนี่ยเข้าง่ายนะครับเนี่ยพี่น้องนี่ครับอย่างนั้น <coughs> ให้พี่น้องมือใหม่หรือพ่อบ้านแม่บ้านที่เจออาการของมอเตอร์อินเวอร์เตอร์หรือเครื่องซักผ้าอินเวอร์เตอร์ มันทำงานขยุกขยักบางครั้งไม่ปล่อยน้ำหรือทำงานไม่เสร็จมันไม่ปั่นไม่โน่นไม่นี่นะครับมันจะมาจากเซ็นเซอร์ในมอเตอร์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านเข้าไปตรวจเช็คดูครับด้านบนอย่าไปแกะมันส่วนมากด้านบนจะไม่ค่อยเป็นอะไรส่วนมากจะเป็นที่ อินเวอร์เตอร์เข้ามานี้เท่านั้นเองเนื่องจากว่าเซ็นเซอร์มันไม่เสถียรหรือว่ามันมีปัญหาหนูคาบอะไรลงมาติดขัดมันเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ และพี่น้องที่กำลังถอด อินเวอร์เตอร์นี่ออกมาเพื่อที่จะ มาเช็คดูนั่นดูนี่ตอนที่เอาใส่อย่างผมนี่ง่ายที่สุดนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ